เออพูดด้วยพูดด้วย
โอ้
พากเลยพากเลยพากเลยพากได้
สวัสดีครับ เจอครับเกมต่อวันนี้ รู้เลย ทำให้รู้เลย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วายวายวายอายุเท่าไหร่
เออเออเออโอ้ยแมนตีแรงวะ
มันก็ต้องแรงดิพี่ต่อ
เล่เล่แมน
อ้าว ไอ้นายหี
แมน
มสามโอเค
แมนแมน
มสามปีสี่เรารักนายนะ
ว่าสามปีสี่
เรารักนายนะ เรารักนายนะพี่ต่อ อือหือ
อ๋อ
โดนแล้วแมนเห็นข้าวแมนโดนแล้วเก็ตล่อเก็ตล่อ
พี่ต่อเรารักนายนะ
โอ้โหโคตรแรงเลยเฮีย
มันต้องอยู่แล้ววัยรุ่น อ้าว นอนนิ่งเว้ย จะหนีไปไหน
โอ้ยโคตรโคตรโหดเลยเว้ย
เรารักนายนะ
เฮ้ยมันตีแรงยังวะ
เพราะว่าเราได้บัฟใหม่
เราได้บัฟใหม่ครับ
บวก damage มาเท่าไหร่ครับ
สามสิบ อัพขั้นมา
<laughs> อย่างเยอะไอ้เหี้ย
อ่า
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ
รู้เลยนะรู้เลยนะ
เข้ามาดิมันจะเป็นยังไงพี่ต่อ
ดีมาดิ
มันจะเป็นยังไง อืม ของจริงแมนวันเนี้ย
ที่แมนนะของจริงเลย
มาแมน
วันนี้แมนของจริง
ผมไม่รู้
หุยโดนลบหุยเป็นไงเล่า พี่ต่อ
นั่นแหละ ฟาดฟาดเออเอาไว้ก่อนนะต้องฟาดด้วย
วาด
โคตรแรงเลยวะ
ต้องฟาดก่อน
ได้สัตว์
เอาเฟซก็เข้าเข้าเฟซกลุ่มสิ
ตัวแดง
ไปแล้ว
ลุก ลุกแมนลุก วิ่งหนี
ใช่ชอบเล่นหมาชอบเล่นหมา
เฮ้ยได้ตามเว้ย
ชอบเล่นหมา
มาดิพี่ต่อ
ไม่ชอบลุก
เจ็ดรออะไรอ่ะ มาดิพี่ต่อ
โหตีโคตรแรงเลยวะไอ้เหี้ย
มันแน่นอนอยู่แล้ว ผมมันลีกิมห่วง
มันเป็นลิกิมฮวง
นี่ไง อืม
ลิกิมฮวงเป็นผู้หญิง
อืม
แมนเทพดีกว่า
ผู้ชายแมน
แมนเทพที่ฝ่
แมน
แมน
า
ฮะ
ลิกิมฮวงเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
ผู้หญิง
แมนเจอออยทีเดียวออยเข้ามาแล้วเนี่ยแมน
แป๊บนึงเดี๋ยวกูควายพี่ต่อก่อน
เจอต่อดิ
เอ้ย
เออ
พี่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 วัด
โยเข้ามาดิ
ไอ้
โยเข้ามาดิ
อะไรวะเควสอะ
โยเข้ามาดิ
เอาสองพันเหี้ย
call center call center ไอ้เหี้ยที่เฟซบุ๊กแม่งฮาวอะ
พี่โก้
ไอ้วัด
มานี่มานี่
ไอ้วัด
มานี่
ไอ้วัด
มานี่มานี่
อะไร
ชื่อเฟซบุ๊กกับชื่อ call center เลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อี วาย
เฮ้ย โกงละ เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
มีสิไข่ทองมา
คอม
โอ้ย
คอมไปเถอะ คอมไปเถอะ
ไปรับที่ฟิวข้างบน
โอ้โหโคตรกากเลย
ฮะ
มึงจะไปทำเฟซปิโก้
เออดิ
เฮ้ย
ไปรับที่ฟิว
C A L L T
ขึ้นมาข้างบนเลย
อ่า พี่ต่อ
ใช้ตังค์เยอะไหมทำอันตีเนี่ย
ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะ เนี่ยเนี่ยเฟซสีฟ้า
โอ้โหตีโคตรแรงเลย
ตามไปเลย
ดอกหกร้อยเอง
ลองกดดู
ทำไมกูโดนแรงขึ้นวะ
เออ
มันต้องโดนแรงดิผมเก่งขึ้นอ่ะ
ทำอะไรทำอ่ะ
พี่ต่อ พี่ต่อ
ไปลงดันเหรอ
พี่ต่อ
ลงดันไหนพี่
ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะไหนดู
อุ้ย เอาดิ เอาดิหู
สามารถซื้อได้
เฮ้ยแมนโหดวะ
ย
มึงทำมาแล้วนี่หว่า
อืม
ได้แล้วเล่นใหม่ฝีมือใหม่เนี่ยไม่แม่ง
ซื้อไอ้นี่ ของที่ฟิว ต้องการ
ซื้ออะไรอ่ะ อันเนี้ย
ก็ ก็เนี่ย silver piece ร้อยอันกับตังสองแสน
มาดิพี่ต่อ
แล้วผมจะไปเอาหาจากไหนไม่ผมไม่มี
ห่วย
ก็ไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ
เฮ้ย
มีมีขายอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ในนั่นน่ะในประมูลอ่ะ
ไม่ต่อ
ไหนหาซื้อไงพี่
พิมพ์ไปโกพีทไป ไอ้มั่วไป พีท เอาพิมพ์พีทเรื่องเดียวขึ้นมา
ตีไวจังวะ
พี่ต่อ อืม
อืม
ได้ขึ้นมาเยอะแยะเลยเว้ย
ผมจะตายได้ยังไงอ่ะผมบอกแค่นั้นแหละ
เนี่ยไม่ใช่
ไหน
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ มันพิมพ์แล้วขึ้นไปดูใหม่
โห
โอ้ย
พอทำนี่ลงดันอีกไม่กี่ดันเดี๋ยวได้แล้ว
โหเหี้ย
ผมทำถึงไกลแล้วฮะ
โหกด skill ผิดไอสัตว์เอ้ย
นี่ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางเหรอ
โอ้ยแมนโหดว่ะ
เอ้ยไปดูชื่อ
ทำไมกูโดนแรงจังวะพักนี้
ไม่ได้หรอกเคียว
P I E C E
เออ
P I E C E
โกพีทกับเซเวอร์พีท พี่แมนนะของจริง
แหมตัวแดงเลยนะ อยากชนะเลยโอ้โหดูดิดูตัวแดงตัวแดง
อืม เจ็ดหมื่นเองสัตว์ร้อยอัน ถูกว่ะ
แล้วก็สีขาวด้วยใช่ไหม
สีสีทองกับสีขาว
ใครขอเข้ามาวะเนี่ยสหรัฐนี่ใครวะเนี่ยเข้ากลุ่ม NeVerCry เนี่ยใครเนี่ยไอ้เหี้ยหมิงเหรอ
โอ้แพงว่ะ
ใครวะเนี่ยเฮ้ยดูหน้าดิเหี้ยใครวะ
นี่
ไอ้เหี้ย
อ๋อย ไอ้วัดนี่ใครเนี่ย
ว้าวเลยสัตว์
ใครเนี่ยสัตว์ มันคือใครวะ
พี่ต่ออยากฆ่าแมนเหรอ
หืม ยอย ไปฟาร์มนี้ป่ะ
นะ
ฟาร์มเนี้ย
รู้จัก
อือหืออือหือพี่ต่อ
ซื้ออ่ะ เอ้ยแต่สีทองมัน
ซื้อแล้ว
คิดสู้เหรอ
แพง ซื้อมาอย่าง
ซื้อมาหมดแล้ว
เออ
อย่างละร้อยอัน
แล้วก็มีไอ้นั่นอีกอะโสมอีกอะ
สมต้องซื้อด้วยเหรอ
เออซื้อดิสัตว์มึงมีปะล่ะ
พี่ต่อเฮียไม่ตายไม่ตายทีวะ
ซื้อเท่าไหร่ สมกิน
ที่สำคัญใช่ไหมจินเซนอะไรสักอย่างไปขึ้นมาดูชื่อดิจำชื่อไม่ได้
กลับมาเล่นแล้วนะ
เออ
เป็นแอด
จริงเปล่า
สัตว์เอ้ยตีแล้วตี
ครับ
กูพาย
จริงด้วย
ตื่นแล้ว
กูพายจริง
จริง
อันตี
เปล่า
แม่งว่า
เดี๋ยวอันตีอย่างเดียวเลยมา
กูไม่สนใจใครเลยกูสนใจน้องออยเลยอะ
มา
โอ้พึ่ง
ต่อ
เดี๋ยวซื้อแล้วสองอัน
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยจบแล้ว
ใช้ตังค์โคตรเยอะเลยหาม
มึงไม่เก็บของไว้นี่หว่า
อันเนี้ย
แต่ว่าชอบเก็บไว้เนี่ยไอ้จินเซนเนี่ยโสมสีน้ำเงิน
อะไรอะ จินเซน
เออ
G I N S E N G
เอาที่กูนี่ออยกูมีเยอะ
หืม หูย
กินเซนอ่ะ
โอ้โหมีเป็นล้าน
เออไปเอาที่ออฟเลยกินเซนเดี๋ยวมึงจะซื้อ
G อะไรนะ
เย็น
N S E N G ไหนว่าสมพิมพ์ไงวะ พี่ว่าจำได้ไหม
โหดูเลือดกูลด
พ่อจริง รถ
คุยเกลียดท่าเฮียนี่สัตว์ ได้
มันโหดแล้วโหดขึ้นเยอะเลยว่ะ
กูตัวแดงอย่างเดียวเลยมาดิ
โอ้ตัวแดงแล้วว้า
มาดิ
เฮ้ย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 เจ้าโอ้ยงั้นละ
ไปดูใหม่
พี่เกลียดท่าเนี้ยพี่เกลียดท่าเนี้ยท่าตัวแดงเนี่ย
ผมก็เกลียด
นี่อ่ะนี่ อืมอืมขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาเอ้าไอ้เหี้ย โหอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเลยท่านี้เรียบร้อย เลย
G I N S E N G
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ย
สัตว์มา
มาดิ
มามาดี
มาดิ เฮ้ยพี่อ๊อฟงงเว้ยมันทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่ได้งงกูรำคาญ
เอาเหรอ ได้ชอบด่าเว้ย
เขามาแมน
มันอยู่แน่นอนอยู่แล้วพี่ต่อ
ไอ้เนี่ย โอ้โหแม่ง
อืมของขึ้น
S E N G
ของขึ้น
ใช่เหรอ
N
มีเงินด้วยเหรอไม่มีมั้ง
มือ
ไม่เจอเหรอพี่
ก็ที่เอาเลย
แหมชอบหนีนะ
พี่อ๊อฟอยู่ไหนอ่ะพี่
มึงสอง
อยู่เมืองสอง
มาหาผมไม่ได้เหรอ
มึงมาหากูดิมึงจะเอามึงให้กูไปบริการอีกเหรอ
โอ้โห
ต้องบริการ
เข้าหน้าเลย
มีเท่าไหร่
ฮะ
ใครเท่าไหร่
ตัวฟ้าพี่ต่อ
ใช้เท่าไหร่วะพี่
ฮะ
ใช้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
มึงไปดูที่พ่อค้า
ตัวฟ้า
แพ้แล้วว่ะ
มันใช้อย่างละร้อยอ่ะ
ตัวฟ้า
ซิลเวอร์โกแล้วก็จินเสง
ตัวฟ้า
ไม่โดนแรงจังวะ
มันแน่นอนอยู่แล้วเคียวโอ้ย
แพ้แล้วเว้ย แม่โดนโคตรแรงอ่ะ
ร้อยอันพี่
ฮะ
ใช้ร้อยอัน
อย่างละร้อยเลยเหรอ
แม่งโกงนะซื้อของมาโกงนะแม่
โกมีเปล่า
ไม่โกง
ฮะ
แล้วโกซิลเวอร์มีเปล่า
ชุดเดิม
มีมีหมดแล้ว
เหลือจินเสงอย่างเดียวใช่ไหม
ฮะ เดี๋ยวดิ
มาดูเด็กโกงทำไมอ่ะจบเล่า
ชาแนล เท่าไหร่อ่ะพี่
ได้เครื่องประดับ
เก้าเก้า